ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอยชายพุ่มทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผลและผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันศุกร์เป็นวันศุกร์ที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2563 สำหรับประเด็นสาระในเรื่องของลำไยก่อนดอกบานและในระยะการพัฒนาผล โดยปัจจัยที่ควรใช้คือ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาใช้โบลอนเดียว อย่างเช่นโบลอนโกหรือนิปของทีมเกษตร เราต้องใช้ตัวโบลอนเดียว มาในระยะก่อนดอกบาน มีพลังงานในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมถึงอธิบายให้เห็นชัดเจนว่า ในระยะช่อดอกแรกๆเราก็ใช้แคลเซียมโบลอนไป แต่พอใกล้ดอกจะบานเราก็ใช้โบลอนเดียว ส่วนอาหารเสริม บางครั้งเราก็ใช้ครบสูตร ไมโครมิก F เทส SP คูวัสเทเนอร์อะไรพวกนี้ ตามที่ท่านมีอยู่คือบางท่านเนี่ยอาจจะฟังไม่ทัน ผมอธิบายอย่างนี้ว่า เรายกตัวอย่าง ให้เห็นว่าอาหารเสริมนี้คือมีธาตุอาหาร8ชนิดก็คือไมโครมิก F ของทีมเกษตร เทส SP ของแอปพลายเคมคูวาสของเอราวัณอันนี้คือยกตัวอย่างท่านก็ลองไปดูว่าท่านใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทใดก็เอามาใช้พลังงานครับก็จะเป็นในเรื่องของกรดอะมิโนเพื่อเสริมสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงของดอก amino acid คิวแม็กอะมินอนโซมินัน เทเนอร์นะครับหรือจะเป็นอะมิโนแทร็กถ้าเราต้องการใช้สาหร่ายอะมิโนก็จะเป็นสปีดบูม นะครับของเกียร์ไต เซเนกอน 2,000 ของเอราวัณหรือจะเป็น TK Booster ของทีมเกษตร เราลองเลือกดูตามที่ เรามีอยู่การที่ผมต้องยกตัวอย่างก็เพื่อให้ท่านเห็นและเข้าใจครับว่า เราเลือกได้ทั้งสาหร่ายบวกอะมิโนเพื่อบำรุงช่อดอกก็ได้ครับเรื่องนี้มีงานวิจัยโดยเฉพาะในส่วนของเงาะมาแล้ว ทีนี้บางท่านอาจจะสงสัยนิดนึงความต่างระหว่างสาหร่ายอะมิโนกับสาหร่ายบวกอะมิโน อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะอธิบายว่า ในการที่เขาทำการผลิตขึ้นมานั้นมันจะมีกระบวนการเป็นตัวผสม เพราะฉะนั้นถ้าบำรุง เราก็จะใช้สาหร่ายบวกอะมิโนก็ได้ก็เหมือนแคลเซียมกับโบรอนนะครับ เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขา ผสมมาแล้วเสร็จในการบำรุงก็คือแคลเซียมโบรอน แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามดอกจะบานเราก็ใช้โบรอนเดียวอันนี้เราก็จะบำรุงต่อไป จนกระทั่งเข้ามาสู่ระยะ ก่อนดอกบาน ในระยะก่อนดอกบานนั้นเนี่ยอธิบายมาแล้วว่าเราต้องเน้นไปที่ตัวโบรอนเดียว การทำให้ดอกสมบูรณ์แข็งแรง เราให้ความสมบูรณ์มาแล้วเหลือแต่เรื่องของเกสรครับก็จะมีเอิร์ธ23 อะโทนิกนั้นจะต้องใส่ตลอดระยะเวลาในการบำรุงดอกเพื่อให้เขาเป็นการกระตุ้นเซลล์เพิ่มปริมาณเซลล์ของดอกเพราะฉะนั้นอะโทนิกก็จะใส่ตลอด ในกรณีฉีดบำรุงดอกจนกระทั่งถึงก่อนดอกบานประเด็นอัตราใช้ก็จะเป็นอัตราปกตินะครับก็คือ50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรเอิร์ธ23เราก็ใช้100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร ส่วนโบรอนเดี่ยวนั้นก็ใช้100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรเช่นเดียวกัน ทีนี้เราต้องมาทำความเข้าใจกันต่อนะครับว่า กระบวนการจัดการพวกนี้ บางครั้งเราจะเห็นว่าลำไยเนี่ยพอเริ่มดอกบาน เดือนเศษๆก็เริ่มที่จะบานแล้ว แต่มันก็จะบานจากโคนช่อแล้วบางครั้งนี่บานไปถึงครึ่งเดือนก็มีบางแปลงนะครับบานยืดเยื้อเรื้อรังไปถึง3 สัปดาห์ ก็มี เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่ในระยะดอกบานเนี่ยเราคงไม่ปล่อยให้ดอกเสียหาย คำว่าเสียหายนั้นมีความเสียหายมาจากอะไรบ้างเราลองมาแยกประเด็นกันให้เห็นภาพนะครับว่าประการที่1ดอกลำไยที่บานเนี่ยมันเป็นดอกตัวผู้เพราะไปเจอฝน ถ้ามันเป็นดอกตัวผู้มากอัตราการติดก็จะลดลงอันนี้คือปัญหาที่1ปัญหาที่2คือในระยะดอกบานฝนตกหนักก็จะเป็นเชื้อรา ประการที่3ในระยะดอกบานมีหนอนคืบกินดอกรุนแรง มีทั้งหนอนคืบมีทั้งเพลี้ยไฟ อันนี้เป็นการระบาดในระยะดอก ประการที่4อัตราการติดต่ำอัตราการติดนั้นต่ำมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะไปรอให้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้น แล้วเราจะไปแก้ไขเป็นเรื่องยากมากครับ เป็นเรื่องยากมากที่เราจะตัดสินใจยกเว้นเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจนี่นะครับเราจะต้องปฏิบัติให้เสร็จสิ้น ก่อนดอกบานหรือเมื่อดอกเริ่มบานเล็กน้อยเขาเรียกว่าบาน คือจะมีอัตราการบานอยู่ประมาณสัก 5% เราต้องตัดสินใจพ่นตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในหลักการของการเพิ่มความสมบูรณ์ของดอกลำไยเนี่ย เราเพิ่มตั้งแต่ช่วงแรกและเรามาหยุดในช่วงดอกสะเดานะครับหยุดในช่วงดอกสะเดาเราจะไม่ใช้ปัจจัยอย่างอื่นเลยท่านถ้าฟังในรายการท่านจะเห็นว่าไม่ใช้ครับจะมีคำแนะนำอยู่ตัวสุดท้ายก็คือว่า ถ้าท่านพบว่าช่อดอกลำไยท่านจะยาวเกินไป แล้วก็เจอฝนแน่นอน และท่านไม่มั่นใจ เราก็จะใช้ฮอร์โมนตัวแพคโควิทาโซน สารฮอร์โมนของทุเรียนนี่แหละครับชนิด 25% ที่อัตรา 250 ซีซี เอาฮอร์โมน 250 ซีซีชนิด 25% มากวนกันนะครับมากวนกับซูเปอร์แอคชั่นของทีมเกษตรแล้วก็เอาไปละลายในถัง 200 ลิตรแล้วก็ใส่ อะโทนิกไป 50 ใส่เอิร์ธ 23 ไป 100 แล้วนำไปฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่งเป็นการครั้งสุดท้ายก่อนดอกบาน นั่นเป็นประเด็นที่ต้องให้ท่าน ควบคุม 3 ส่วน สรุปดังนี้เพลี้ยไฟหรือหนอน ถ้าเพลี้ยไฟเรามีโปรวาโดมี 770 ถ้าหนอนเรามีอาวาท่ามีน็อกทิน เชื้อราเรามี นาติโว มี คาวาเคียว มีเบลคุดบวกคาเบนในการแก้ปัญหาหรือป้องกันเชื้อรา ฉีดก่อนดอกบานหรือดอกบานได้ 5% 10% ส่วนการแก้เป็นตัวผู้เราก็มีสารแพคโคบิทาโซนนี่แหละครับไปช่วยได้เพราะฉะนั้นผมจึงต้องให้ข้อมูลตรงนี้กับท่านไว้เป็นข้อมูลสำหรับการนำไปสู่การประกอบการตัดสินใจว่าเราจะสร้างระดับความมั่นใจของเราได้ในระดับหนึ่งจากการศึกษาและการทำแปลงสาธิตที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา3ปีทำให้ผมมั่นใจนะครับว่าข้อมูลที่เรานำเสนอนี้เกิดจากการปฏิบัติจริงทั้งสิ้น นี่เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องและเมื่อดอกเริ่มบาน แล้วบานไปแล้ว ครึ่งหนึ่งหรือในระหว่างที่บาน ถ้าหากว่ามีปัญหา ดังที่ได้อธิบายไว้ ปัญหาคือ หลังจากที่เราจัดการอย่างไรก็ตามฝนมันตกหนักเหลือเกิน ถ้าฝนตกหนักให้เข้าใจนะครับว่าบางครั้งเนี่ยดอกที่เราเห็นอาการฉ่ำน้ำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากเชื้อราเพียงอย่างเดียว เราก็อย่าเพิ่งกังวลนัก แต่ถ้าในกรณีที่ดอกเขาเป็นตัวผู้ทั้งหมด ในการบานดอกรุ่นแรก เราอาจตัดสินใจ ดำเนินการตามที่ผมได้อธิบายไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปเพิ่มฐานความสมบูรณ์แล้วก็ใส่พวกยากำจัดเชื้อราคือเราจะดำเนินการควบคู่กันไปในครั้งเดียวสารกำจัดเชื้อราก็จะเป็นในเรื่องของเบลคุดอาจจะบวกกับคาเบนดาซิมก็จะเพิ่มประสิทธิภาพหรือจะเป็นพาบินของบริษัทเจียไตหรือจะเป็นในส่วนของนาติโวนะครับจากบริษัทไบเออร์หรือกลุ่มยาที่ เป็นลักษณะของกลุ่มในปัจจุบันที่มีประสิทธิภาพ เราก็สามารถที่จะปฏิบัติไปในครั้งเดียวกันได้เพื่อการควบคุมทั้งกลุ่มโรคพืชทั้งในกลุ่มของแมลงและก็ลดการหลุดร่วงเพิ่มการติดผลในครั้งเดียวกันครับ จากนั้นในช่วงระยะดอกบานเราไม่มีเหตุจำเป็นอะไรก็ไม่ต้องไปพ่นอะไรนะครับเพราะมันอาจจะเป็นผลเสียหรือเป็นผลกระทบต่อกระบวนการผสมเกสร และเมื่อกระบวนการผสมเกสรเสร็จเรียบร้อยเราก็เข้าสู่ระยะของการพัฒนาผลของลำไยต่อไป เราควรจะดูแลอย่างไร ใช้จัดการปัจจัยอะไรบ้างในแต่ละเดือนแต่ก่อนอื่น หลังจากที่ลำไยติดผลในระยะเดือนที่1เราจะเห็นว่าเป็นเม็ดขนาดเล็กเป็นเม็ดถั่วลิเขียว สิ่งที่เราจะเห็นและเราแสดงออกมาชัดเจนจากสีของผลลำไย ก็คือเป็นผลอ่อนเม็ดสีเขียวสดใส ในเดือนที่1นี้สิ่งที่เราต้องป้องกันก็คือป้องกันศัตรูพืช ทั้งในด้านของเพลี้ยไฟ ทั้งในด้านของหนอนหนอนเราก็มีอวตารนะครับในส่วนของเพลี้ยไฟเราก็มีโปรวาโดมีโมแรนหรือท่านอาจจะไปใช้ในพวกอะคิล่าก็คือเป็นพวกฟิโปรนิล หรือกลุ่มการควบคุมเพลี้ยไฟ ปัจจัยที่เราจะใช้เพื่อที่จะให้เกิดการพัฒนาผลไม่ให้หลุดร่วงก็จะมีในส่วนของความสมบูรณ์ นั่นก็คือในเรื่องของตัวแคลเซียม โดยเฉพาะในส่วนของแคลเซียมและโบรอน นะครับอย่างเช่นไซโฟแคล หรือ TK แคล หรือจะเป็นในส่วนของตัวอินแคลคือแคลเซียมโบรอนทั้งหมด กลุ่มพลังงาน ท่านต้องการที่จะให้เขามีความสมบูรณ์แข็งแรงก็ท่านก็เลือกได้ทั้งในกลุ่มของน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตกลูโคเมอร์คีโตบีฟีเวกลูโค2010อันนี้คือยกตัวอย่าง ถ้าในกลุ่มของอะมิโนก็คืออย่างเช่นอะมิโนแอซิดอะมิโนแท็ก นะครับหรือจะเป็นในส่วนของเทรนเนอร์หรือจะเป็นในส่วนของกรดอะมิโนต่างๆหรือท่านจะใช้ในตัวสารสกัดสาหร่ายร่วมกับอะมิโนเลย ซึ่งในสารสกัดสาหร่ายก็จะมีออกซินจิบเบอรินไซโตไคนินและก็กรดอะมิโนซึ่งในชื่อการค้าก็อย่างเช่นเซเนกอน 2000 ของเอราวันสปีดบูมของเจียไตทีเคบูสเตอร์ของทีมเกษตร เพื่อไปกระตุ้นการพัฒนาของผลบำรุงผลก็จะเป็นเรื่องของปุ๋ยทางใบจะเป็นไบโอเมอร์มามิโกรไฮพาวเวอร์เทอร์ฟิกอะกริเมลหรือวิสตา เราก็จะใช้ปัจจัยเหล่านี้พ่นบำรุงไปที่ใบและผลอ่อน ในกรณีของการพ่นตรงนี้เจตนาก็คือเร่งการพัฒนาของผล แต่ถ้าหากว่าในกรณีตรงนั้น เรายังคงต้องการป้องกันการหลุดร่วง ท่านอาจจะต้องใช้ในส่วนของตัวแคลเซียม เดี่ยวที่มีอัตราความเข้มข้นอย่างเช่นโมฟรุตโมโนแคลหรือแคล40ถ้ามีอาการหลุดร่วงถ้าไม่มีเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ การพ่นบำรุงตรงนี้ก็คือส่วนทางใบ ส่วนของทางดินนั้น เราก็จะเข้าใจนะครับว่าในช่วงจากนี้ไปอากาศจะหนาวเย็น เราก็จะใช้ในส่วนของ TK ซอย 5 ร่วมกับเซอร์คอน โดยมีการใช้ปุ๋ยยูเรียเป็นตัวนำราดทางดินไปเดือนละ1ครั้ง หรือ20วันครั้งท่านที่มีระบบปุ๋ยทางท่อหรือปุ๋ยทางน้ำก็จะสะดวกสบาย กรณีของการใส่เข้าไปร่วมกันนั้นใช้ปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้นะครับ นี่เป็นประเด็นเดือนที่1 หลังจากนั้นพอเดือนที่2เขาก็จะตัวโตขึ้นมาเป็นเม็ดถั่วลิสง เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนว่าถ้าลำไยสมบูรณ์ดีเขาก็ยังคงเป็นสีเขียว นะครับสดใส การที่เราจะเริ่มพบเห็นในเดือนที่2นี้ก็คือปัจจัยบำรุงเหมือนเดิมครับ เหมือนกับในเดือนที่1เพียงแต่ต่างกันตรงนี้ว่าในส่วนของเดือนที่2เนี่ยเราอาจจะพบเห็นอาการสลัดผล ถ้าลำไยดกเกินไปคุณภาพใบเลี้ยงไม่เพียงพอในเดือนที่2เขาจะมีการสลัดผล เราจะเห็นพบการสลัดผลอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ คือให้ท่านต้องพิจารณาดูว่าที่สลัดเนี่ยมันเป็นรุ่นไหนน้องหรือพี่ก็ไม่เป็นไรแต่ดูปริมาณว่าไม่มากนัก หากท่านไม่ต้องการให้หลุดร่วงท่านก็ต้องใช้ยูเรีย ปุ๋ยยูเรียก็คือ 4600 ชนิดพ่นโมฟรุตโมโนแคลหรือแคล40ในอัตราสูงมีอะโทนิกนะครับ หรือสารพลังงานอะมิโนหรือน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตพ่นไปที่ผลแค่เพียงครั้งเดียว ก็น่าจะหยุดการหลุดร่วงได้เขาจะมีร่วงเล็กๆน้อยๆแต่ในระบบของการส่งเสริมการเจริญเติบโตแล้วก็ยังคงเป็นส่วนสำคัญนะครับในเดือนที่2นี้ เราจะเห็นภาพถ้าลำไยผลสีเขียวโต สดใสนั่นก็คือการดูแลที่ดี แต่ถ้าหากว่าลำไยเริ่มที่จะ เปลี่ยนสีมาเป็นสีน้ำตาลอ่อนแสดงให้เห็นถึงพลังงานให้การจัดการที่ยังไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นในเรื่องของกลุ่มปุ๋ยล่ะจะเป็นอะไร กลุ่มปุ๋ยทางดินนั้น เดือนที่1เราใส่เสมอบวกกับ1500ยาล่าไนตราบอลบวกสูตรเสมอ เดือนที่2คือเดือนที่2เราก็จะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอคือการใส่ปุ๋ยลำไยเนี่ยจะเป็นเดือนละครั้งเดือนละ1ครั้งโดยประมาณนะครับ ทีนี้ในเดือนที่2เนี่ยเราก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอทั้งนี้ยังคงต้องมีส่วนสำคัญก็คือให้ตัวกลางไปช่วยในการสร้างเมล็ด สรุปง่ายๆว่าทางดินเนี่ยครับเดือนที่1เสมอบวก1500เดือนที่2เป็นเสมอเช่นยาล่าสูตร15สูตร16คนเขียวสูตร15ประการต่อมาทางใบก็เป็นการบำรุงตามภาวะปกติปุ๋ยทางใบ อาจจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอไบโอเมอร์สูตร20มามีโกร21นะครับไฮพาวเวอร์สูตร15อะกริเมลเทเลฟิกวิสตาสูตรเสมออาหารเสริม8ชนิดเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีส เช่นไมโครมิกเอฟ คูวาสนะครับหรือเทส SP ของแอพพลายเคมอย่างอื่นก็ไม่ได้เป็นประเด็นเพิ่มเติมแล้วก็ไปดูเรื่องของศัตรูคือโรคแมลงมีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ใช้ กรณีของการเร่งการพัฒนาผลในเดือนนี้เนี่ยถ้าหากว่าผลยังโตไม่ดีสีเขายังไม่สดใสเราก็จะมีประเด็นเรื่องของน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเพิ่มการใช้สาหร่ายอะมิโนยังคงต้องใช้ต่อเนื่องถ้าผลโตไม่ได้ดีดังที่ควร เราก็เพิ่มเติมเข้าไป ในเดือนที่2นี้ก็จะพ่นอยู่ที่ประมาณ 2-3 ครั้งคือ10หรือ15วันต่อครั้ง นี่เราก็จะผ่านเดือนที่2ไปนะครับ พอผ่านเดือนที่2เข้าสู่เดือนที่3ผลลำไยจะโตขึ้นมามากแล้ว ขนาดเม็ดพุทราละ หรือโตกว่านั้น เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับในท่ามกลางสีของผลลำไยเนี่ยมันก็จะเป็นเขียวอมไคลน้ำตาล ถือเป็นเรื่องปกติ เราจะเห็นร่องรอยของการขยายของผลนะครับผลนั้นจะดูยังเป็นถึงเป็นไคลน้ำตาลก็ยังมีความสดใสสิ่งที่ท่านต้องดูต่อไปก็คือคุณภาพของใบ ใบมีอาการกล้านเขียวก้านเหลืองใบสลดใบหดหู่หรือไม่ บอกถึงความสมบูรณ์กับการจัดการน้ำน้ำต้องเพิ่ม การเพิ่มน้ำนั้นเป็นเรื่องสำคัญมาตั้งแต่ตลอดนะครับแต่ว่าถ้าท่านไปเห็นผลลำไยเป็นไคลสีน้ำตาล แต่เขียวก็ยังสดใสแต่ใบสลดหดหู่ หรือใบค่อนข้างจะกล้านจ้ำเขียวจ้ำเหลืองบอกให้รู้ว่าอาหารไม่พอ เพราะฉะนั้นท่านต้องเพิ่มทางใบเพิ่มทางดินเข้าไปทางดินก็จะเป็นในเรื่องของ TK ซอย 5 หรือบางครั้งนี่นะครับเราเห็นคุณภาพใบไม่ดีเราอาจจะเพิ่ม TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK พัดเข้าไป เพื่อไปเพิ่มคุณภาพของระบบราก เราก็ตัดตัว TK ซอย 5 เซอร์คอนออกเพราะมันผ่านหนาวแล้ว ผ่านไปแล้วแต่คุณภาพใบไม่ดีเราก็มาฟื้นฟูระบบรากด้วย TK พัด TK ซอย 1 TK ซอย 2 ถ้าใบไม่ดีแต่ถ้าใบดีก็ไม่เป็นไรครับเรายังคงใช้ TK ซอย 5 เซอร์คอนต่อไปส่วนของปุ๋ยก็จะเป็นสูตร 15 5 20 ขนเขียว 15 9 20 เราเปลี่ยนสูตรมาเป็นสูตรที่3แล้วนะครับเป็น 15 9 20 ยาล่า 15 5 20 ขนเขียว ส่วนของทางใบยังคงเดินหน้าดูตามภาวะปกติคือบำรุงใบต่อไป แต่ให้ดูที่น้ำหนักของคุณภาพของใบและดูที่สีของผล พอเดือนที่3ผ่านไป การพัฒนาผลลำไยในเดือนนี้จะเร็วมาก ย่างเข้าสู่เดือนที่4ในกรณีของเดือนที่4ลำไยจะเริ่มมีความหวาน สิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับท่านจะต้องระมัดระวังการตัดแต่งการค้ำโยงการป้องกันการเบียดเสียดการป้องกันการเสียดสีของผล เพราะฉะนั้นในกรณีของปัจจัยในเดือนที่4นี้จะต้องครบถ้วน ทั้งในด้านของ การป้องกันในกลุ่มของเชื้อรา เรามีเบลคุดเป็นตัวมาตรฐานเรามีคาเบนดาซิมเรามีโปรคอราด เรามีในส่วนของตัวพาบิน และก็สารกำจัดเชื้อราอื่นต้องใช้เมื่อลำไยเริ่มมีความหวานในเดือนที่ 4 ส่วนการบำรุงยังคงต้องเดินบำรุงพ่นภาวะตามปกติต่อไป กลุ่มปุ๋ย กลุ่มธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม กรณีของการเพิ่มเติมป้องกันผลแตก ต้องการให้ผลผิวแข็งแรงก็เป็นแคลเซียมพิเศษ อย่างเช่นอินแคลของอลิสตาโมฟรุตโมโนแคลแคล40ต้องดำเนินการใช้ ในขณะเดียวกันถ้าหากว่ากรณีของกลุ่มเชื้อรามีความรุนแรง ท่านต้องการหยุดโรค เราก็ต้องใส่ซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตเข้าไปอีก100 ซีซี เพราะฉะนั้นปัจจัยทางใบเริ่มสำคัญตั้งแต่การค้ำยำการโยงการป้องกันการเบียดสี การป้องกัน ไม่ให้เกิดเชื้อรา ส่วนทางดิน ในระบบทางดินนั้นเรายังคงเร่งการพัฒนาของผลต่อไป น้ำ จำได้นะครับว่าน้ำต้องให้มาตลอด แล้วไม่มีการผ่อน ไม่มีการถอยน้ำ ในเดือนที่ 4 เราก็ยังคงต้องให้น้ำเต็มที่ ภาษาของชาวสวนเราก็เรียกว่าขึ้นน้ำอัดน้ำหรือส่งน้ำ ต้องขึ้นเต็มที่ในเดือนที่ 4 เหมือนกัน นั่นเป็นประเด็น ส่วนกรณีของปัจจัยที่พ่น เราก็ยังคงใช้สูตรบำรุงต่อไป แต่เรามีงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งอยากจะเล่าให้ฟังว่า กรณีของการพัฒนาผลลำไยในเดือนสุดท้ายเนี่ยถ้าหากว่าท่านยังพบว่าผลลำไยยังโตไม่ดีพอ เรามีงานวิจัยเปรียบเทียบผล ปรากฏว่ามามีโกล6 32 35 1 กิโลกรัม มีแคลเซียมมีโบรอน มีนูริส หรือจะมีในส่วนของแคลเซียมโบรอน พวก TK Cal TKC ไซโฟแคล มีอะโทนิกที่อัตรา 100 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ปัจจัย amino acid ต่างๆ มีธาตุโบรอนเดียว นิด 100 ซีซี จะทำให้ผลลำไยโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ข้างล่างน้ำต้องไม่ถอยนะครับ ต้องให้น้ำเต็มที่ ส่วนกรณีของทางดิน นั้นเราอาจจะใช้ในส่วนของตัวปุ๋ย ท่านที่จะใช้ปุ๋ยทางระบบท่ออาจจะเป็น 13 13 21 ก็ได้เร่งความกรอบความหวาน หรือยังคงใช้สูตรเดิมก็ได้อีกเช่นเดียวกัน คือ สูตรมาตั้งแต่ต่อเนื่องจากเดือนที่ 3 ที่ผ่านมา 15 9 20 15 5 20 หรือกรณีของการเร่งการสุกแก่ ก็ยังคงสามารถดำเนินการได้ครับ ประเด็นสำคัญนะครับในเดือนสุดท้ายคือเดือนที่ 4 หลังจากดอกบานติดผลเนี่ยคือเราเอาเป็นดอกบานเป็นหลักนะครับไม่ได้เอาจากกรณีวันทำสาร สิ่งที่ผมอยากให้ท่านเห็นน้ำหนักความสำคัญคือปัญหาใหญ่ๆมันก็จะมีดังที่ได้อธิบายความมาแล้วก็คือผลแตก อันเกิดจากการดูแลผ่านมา3 เดือนไม่ดี ผลก็จะมีอัตราการขยายเนื้อผลแตกพอแตกเสร็จก็ผลเน่าลำไยเริ่มมีความหวานก็จะมีเรื่องของผลเน่าผลเน่าเกิดจากกลุ่มเชื้อราแทรกเข้ามาอันเนื่องมาจากการเบียดเสียดสี เพราะฉะนั้นในการกระบวนการสำคัญที่เราจะต้องดำเนินการให้เสร็จ ภายในเดือนที่3คือการค้ำโยงการค้ำยันการตัดแต่งการวางให้ผลนั้นโปร่งอากาศถ่ายเทไม่เบียดทับซับซ้อนกันอันจะทำให้เกิดปัญหาเบียดเสียดเชื้อราผลแตกผลเน่าผลร่วงจะเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็ต้องป้องกันให้เกิดความแข็งแรง ในด้านของแมลงจะเจอปัญหาใหญ่เลยนะครับนั่นก็คือผีเสื้อมวลหวานเพราะว่าลำไยเริ่มมีความหวานเริ่มมี กลิ่นหอม กรณีผลแตกก็จะมีกลิ่นเรียกเอาในส่วนของมวลลำไยผีเสื้อมวลหวานในที่มาทำลายในช่วงคืนตัวเหมือนผีเสื้อในช่วงกลางคืนเพราะฉะนั้นเขาก็จะเจาะรูที่ผลลำไยเป็นรูขนาดเล็กถ้าเราบีบดูจะเห็นน้ำพุ่งออกมาเป็นรูขนาดเล็ก เราก็ต้องวางมาตรการในป้องกันนะครับก็คือพวกของกลุ่มโปรเอ็กซิสกลุ่มแลมด้าไซฮาโรตินกลุ่มแกรมมาไซฮาโรตินก็คือโปรเอ็กซิส ซึ่งก็จะทำการควบคุมโดยจะฉีดพ่นในช่วงบ่ายช่วงเย็นก็ได้แล้วเขาก็จะทำงานในช่วงกลางคืนซึ่งเป็นช่วงที่ผีเสื้อมวลหวานมาทำลายส่วนกรณีของคุณภาพอีกนะครับนั่นก็คือการขัดผิว การขัดผิวหมายถึงการป้องกันไม่ให้ลำไยนั้น มีลักษณะของเชื้อราแทรกซ้อนซึ่งเราต้องดูแลมาแล้วแล้วก็ทำให้ลำไยเป็นผิวสีเหลืองทองซึ่งมาจากความสมบูรณ์อันนี้ต้องย้ำนะครับว่าผิวสีของลำไยต้องมาจากความสมบูรณ์ ส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ ธาตุอาหารก็คือธาตุโบรอน เพราะฉะนั้นในกรณีของการให้ธาตุโบรอนนั้นถ้าเราให้ลำไยป้องกันผลแตกเป็นแคลเซียม 40% โมฟุตโมโนแคลแคล40เราจะต้องไม่ขาดนิปก็คือโบรอนพิเศษนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เป็นสูตรพิเศษครับซึ่งมันเป็นความลับของบริษัท เขาก็จะมาทำหน้าที่ในการควบคุมพันธุกรรมควบคุมการทำงานของธาตุอาหารต่างๆแล้วก็ควบคุมในเรื่องของพันธุกรรมก็คือเรื่องของกลิ่นสีเพราะฉะนั้นลำไยสีผิวเหลืองทองนั้นก็จะมาจากธาตุโบรอนซึ่งเราก็จะขาดไม่ได้ วันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ